สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gamesir Thailand นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาอัปเดตตัว G6 G6s นะครับ ที่สามารถกลับมาใช้กับแพลตฟอร์มที่เป็น iOS ได้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยบอกเลยว่าเอาใจคนเล่นเกม Genshin นะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยจะใช้ยังไงนะครับ วิธีการแก้ไขเบื้องต้น หรือว่าให้สามารถใช้งานได้กับเกม Genshin เนี่ยจะทำยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายแบบละเอียดนะครับ แล้วก็มีจุดบกพร่องอะไร เดี๋ยวเราจะแจ้งในคลิปนี้ให้เลยนะครับผมโอเค อันดับแรกนะครับ ให้เราเปิดตัว G6 ขึ้นมาก่อนนะครับ โดยกด X นะครับ แล้วกดตัว power นะฮะ ก็คือโหมด iOS นั่นเองนะครับ ขอแจ้งนิดนึงครับ ก่อนหน้านี้ผมได้แนะนำวิธีการใช้งานบนแพลตฟอร์ม iOS ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ก็ลองย้อนไปดูหน่อยนะครับ ก็จะทราบว่าวิธีการใช้งานมันใช้ยังไงนะครับ แก้ไขยังไงให้สามารถใช้กับ iOS ได้นะครับ โอเคครับ ต่อไปให้เราเปิดบลูทูธของตัวโทรศัพท์ได้เลยนะครับผม เราก็จะเห็นชื่อบลูทูธของตัว Gamesir G6 นั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้ก็กดเชื่อมต่อได้เลยนะครับโอเค เชื่อมต่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีการเคลื่อนไหวบนหน้าจอได้นะฮะ อย่างที่เห็นเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอปตัวนี้ฮะ แอป G-Clock นะครับ สามารถโหลดได้จาก App Store ได้เลยนะครับผมโอเค หลังจากนั้นให้เราสังเกตว่า G-Touch นะครับเราก็จะเห็นตัวเกมนะครับ อันนี้ต้องเรียนแจ้งนิดนึงครับว่าเกมของ Genshin Impact เนี่ยยังไม่ได้ add ลงของ config ตัวแอปนะครับ นั่นหมายความว่าตัวแอปเนี่ยยังไม่ได้รองรับนั่นเอง แต่ว่าเราจะทำยังไงให้มันสามารถใช้งานได้นะครับเทคนิคง่ายๆครับ เกมปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่าแพลตฟอร์มเนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเลยนะครับ ซ้ายคือการเคลื่อนไหวขวานี่จะคือการหันมุมมองหรือว่าการเล่น skill หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับโอเค ผมมองว่าเกมที่ใกล้เคียงที่สุดน่าจะเป็นเกม ROV นะครับนะให้เรากดไปที่ config ของ ROV ได้เลยครับเราก็จะเห็นว่า config ที่เขาแนะนำมาก็ประมาณนี้นะครับเราก็กดเข้าไป modify นะครับเราอย่าเพิ่งแก้ไขอะไรนะครับ วิธีการใช้งานก็เดี๋ยวเราเข้าเกมก่อนนะครับ หลังจากเข้าเกมปุ๊บเนี่ยให้เราลองสังเกตครับว่าตัว config ของตัวเกม Genshin นะครับ มันใกล้เคียงกับตัว config ROV นะครับทำยังไงก็ได้ให้มันใกล้เคียงหรือว่าลองทาบจำลองว่าเราสร้างภาพของตัว Genshin มานะครับ แล้วก็มาทาบกับตัว ROV นะครับ โดยการขยับตัว config ให้ตรงกับ config ของตัวเกมแค่นั้นเองครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับว่าใช้งานยังไง แก้ไขยังไง โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับลอง test ก่อน การเคลื่อนไหวปกตินะครับ ไม่มีขาดตกบกพร่องอะไรนะครับ โอเค วิธีตั้งค่าปุ่มนะครับ ผมจะแนะนำแบบนี้ ให้เรา มองภาพเกมไว้นะครับ มองตำแหน่งของเกมไว้ดีๆนะครับ แล้วเราก็ไปทำการเอาปุ่มเนี่ยลองทาบดูครับว่าตำแหน่งของปุ่มเนี่ยที่ของเกม Genshin กับ ROV เนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งไหน ก็แค่เอาปุ่มขยับปุ่มให้ตรงกับแพลตฟอร์มของตัวเกมแค่นั้นเองฮะ อย่าง L2 เมื่อกี้ผมลองสังเกตแล้วครับว่ามันจะอยู่บริเวณนี้นะครับ เราก็กด save ได้เลยครับ ให้ดู process มันนะครับ นี่ครับ L2 เราก็ย้ายมาอยู่บริเวณของปุ่มกระโดดที่ผมตั้งไว้นะครับ อย่างที่เห็นเลย นะครับ กระโดดนะครับ เคลื่อนไหวกระโดดโอเค เนี่ยครับวิธีง่ายๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะลองตั้งอีกปุ่มหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นตัววิ่งนะครับตัววิ่งเนาะตัววิ่งผมจะลองเปลี่ยนตัว L1 เป็นวิ่งนะครับ ตำแหน่งที่ผมเห็นเนี่ยมันจะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ น่าจะประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นกด save นะครับ เราก็เห็นปุ่ม L1 นี่มันก็จะวิ่งนะครับ มันจะวิ่งได้เลยนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ นี่เลยกระโดดนะครับนี่ครับการใช้งานง่ายๆครับ สามารถไปปรับใช้นะครับ ตามความถนัดกันได้เลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถตั้งค่าได้ทุกปุ่มเลยนะ ยกเว้นปุ่มหนึ่งที่ไม่สามารถตั้งค่าได้ครับ จะเป็นปุ่ม R1 ตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยปุ่ม R1 ที่เขา fix มาครับที่ไม่สามารถแก้ไขได้เนี่ยปุ่ม R1 เนี่ยจะไปอยู่บริเวณด้านซ้ายบนของตัวโทรศัพท์ที่ผม วง โฟกัสให้นะครับนิ้วโป้งผมโฟกัสก็อยู่บริเวณนี้ ซึ่งตัวเกมเนี่ย มันไม่สามารถปรับตั้งค่าปุ่มได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเกมอื่นอย่าง PUBG เนี่ยสามารถ เปลี่ยนปุ่มในตำแหน่งอื่นได้ครับ มันก็จะสามารถลากปุ่มเข้าไปอยู่บริเวณนี้ก็สามารถ R1 ก็จะสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมมองว่าเกมนี้คนกำลังนิยมค่อนข้างมาก แล้วก็มีการ request เข้ามาครับบอกพี่ iOS ใช้กับเกม Genshin ได้ไหมอันนี้เลยครับ ใช้ได้ปกติเลยนะ นี่เลยครับ การเคลื่อนไหวดีเหมือนเดิมนะครับ ถือว่าโอเคเลยครับ ไม่ delay ไม่หน่วงเลยนะฮะ นี่ครับประมาณนี้นะครับ การใช้งานการแก้ไขให้ match กับตัวเกม Genshin นะฮะโดยที่ตัวแอปเนี่ยยังไม่ได้รองรับกับตัวเกม แต่ว่าเราสามารถปรับใช้ให้สามารถใช้งานได้แบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ นี่เลยครับวิ่งนะ โอเคครับ ก็การใช้งานก็ประมาณนี้เลยนะครับ ง่ายๆครับ เพียงแค่คุณลากปุ่มของ config ตัว G คักเนี่ยลองจำลองภาพว่าเอ้ยตำแหน่งปุ่มเกมนี้มันอยู่ตรงนี้นะครับ มันสามารถใช้งานได้ทุกเกมเลยนะครับผม ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ โอเคครับ ก็มันจะมีเกมอีกเกมหนึ่งก็คือเป็นเกม LOL ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับว่าการใช้งานของ LOL เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน เพราะว่าเกม LOL เนี่ยมันค่อนข้างจะคล้ายๆเกม ROV เลยนะครับ ตำแหน่งในการใช้งานก็ไม่ต่างกันเลยครับนะ ก็จะเป็นเทคนิคนี้เลยเทคนิคเดียวเลยครับที่สามารถใช้งานได้นะครับผม หลังจากนี้ผมมองว่าทาง Gamesir ก็คงจะ add เกมนะครับตัวนี้เข้ามาแล้วก็ตัวเกม LOL เข้ามาเช่นกันนะครับผมเพราะทางเราได้แจ้งกับทางเมืองนอกไปแล้วว่าเกมในปัจจุบันของคนไทยที่กำลังนิยมมันอยู่ครับจะเป็นเกมของเกมนี้นะครับผมก็อดใจรอกันหน่อยนะครับผม วิธีนี้ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ โอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการใช้งานแบบง่ายๆนะครับ ทุกคนสามารถลองไปแก้ไข edit นะครับ ตามความต้องการตามการใช้งานที่ถนัดได้เลยนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยผมมองว่าผมกำลังจะลองกับตัว LOL นะครับ ซึ่งผมก็เข้าใจนะครับว่าลูกค้าหลายคนที่ใช้ LOS เนี่ยอยากจะใช้ตัว G6 นะครับผมโอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะทำเป็น LOL แน่นอนนะครับผมอดใจรอกันหน่อยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ